เจ็บที่ข้อศอกงอแตะไปจับหัวไหล่แบบนี้ไม่ได้ทำยังไงดี เริ่มแรกเลยต้องดูก่อนว่าเป็นมานานหรือยัง ถ้าเกิดว่าเพิ่งเป็นใหม่ๆเลยนะ ไม่เกิน1อาทิตย์แรกนะคะ ประคบเย็นก่อนได้เลย 15 นาทีทำวันละ 3-5 รอบนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นเกิน1อาทิตย์ไปแล้ว แล้วยังมีเจ็บๆอยู่ให้เราเอาแผ่นประคบร้อนนะคะ หรือว่าถุงน้ำร้อนมาวางโปะไว้ 15 นาทีเหมือนกันวันละ 3-5 รอบ ถัดมาให้เราเอามือกดถ้าเราเจ็บข้อศอกด้านนอก เราเอามือนิ้วโป้งวางอย่างนี้ แล้วเรากระดกข้อมือขึ้นลง หรือว่าหมุนแขนคว่ำหงายคว่ำหงายแบบนี้นะคะ เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเจ็บข้อศอกด้านในนะ เอามือกดไว้เหมือนกันกระดกมือขึ้นลง แล้วก็หมุนข้อศอก คว่ำหงายแบบนี้ อันนี้คือท่าที่1ท่าที่2เราจะ balance ความตึงของเส้นเอ็นข้อศอกสองข้างนะ เราเอานิ้วจิ้มลงไปตรงบริเวณข้อพับนะคะ เสร็จแล้วเราก็แค่โยกไปโยกมา อันเนี้ยมันจะเป็นการคลายเส้นเอ็นรอบข้อศอกกับพวกจุดเกาะกล้ามเนื้อต่างๆสองท่านี้นะคะ ให้ลองทำดูวันละ 2-3 ครั้งต่อวันนะ ถ้าเกิดว่าใครลองทำแล้วผ่านมา 1 อาทิตย์และอาการยังไม่ดีขึ้น ยังมีเจ็บ ยังงอมาแตะหัวไหล่ไม่ได้อยู่แบบนี้ให้ลองทำนัดเข้ามาตรวจเพิ่มเติมดูนะ อาจเกิดจากอย่างอื่นได้